บ่ ยังบ่พร้อม
ยังบ่พร้อมอยู่
โดย
อืมคือได้เลิกลากับเพิ่นนี่ได้จักได้จักปีได้จักเดือน สบายดีสบายดีชาวบุญเปียงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของสาวบุญเปียงสาวลาวคือเก่าอยู่อ่ะมากับมาพ้อกับสาวบุญเปียงในคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านดงบักแงวเนาะทุกคนก็คือสาวบุญเปียงกะหากะเอาไปหาทางสาวโสดคนหนึ่งอะไรมาแล้วก็สิมาหาสาวโสดต่อทุกคนเลยโดยซึ่งว่าสาวโสดคนนี้ก็เป็นสาวโสดรุ่นใหญ่เนาะเป็นแม่ฮ้างทุกคนเลยเป็นแม่ฮ้างรุ่นใหญ่อ่ะสาวเปียงก็ฮู้แต่เท่านี้เนาะเรื่องรายละเอียดชื่อเสียงเรียงนามอิหยังสาวเปียงก็ยังบ่ฮู้จักอย่างเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็เพิ่นอาจจะฮู้จักอ่าสาวโสดเฮาแล้วเพราะว่าเพิ่นก็ออกนำหลายๆช่องทุกคนเลยโดยแต่ว่าสำหรับสาวเปียงนี่ก็คือเป็นเคสแรกเนาะเป็นคนเป็นคนแรกสำหรับสาวเปียงเนาะซั้นซะโดยกาสิบ่เว้าหลายยายห่างเนาะทุกคนกาสิพาทุกคนเข้าไปโอบไปลมกับสาวโสดของเฮาเลยกะก่อนที่สิเข้าไปโอบไปลมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวเปียงคือเก่าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแหน่เด้อทุกคนเพื่อว่าคลิปของสาวเปียงสิได้แจ้งเตือนทุกคนเนาะหากว่ามีโฆษณาก็เบิ่งให้สาวเปียงคือเก่าโดยปะเดี๋ยวไปโอบไปลมกับสาวโสดเลยเนาะทุกคนสบายดี
โดย สำบายดี
โดยอันขออนุญาตถามเนาะ
โดย
ชื่อว่าแนวใด
ชื่อหลาย
ชื่อลาย
โดย
อายุได้จักปีแล้ว
สามสิบสี่
สามสิบสี่ปี
โดย
อืมก็คือปัจจุบันนี้โสดบ่
โสด
อืมโดยโดยเคยสร้างครอบครัวมาแล้วบ่
โดย เคยแล้ว
อืมสร้างได้จักเทื่อครอบครัว
สร้างเทื่อเดียว
เทื่อเดียว
โดย
เป็นแนวใดคืออั่นปะกันบ่หรือแนวใด
ปะกัน
ปะกัน
โดย
อันเจ้าปะเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่น
ข้อยนี่ล่ะปะ
อืมเป็นแนวใดคือปะกัน
เพิ่นไปทางบ่ดีนะ ได้เงินได้คำมาไปก็แนวเดียวแหละ
อืม โดย
เมื่อยอดละปะมื้อนี้
เออเจ้าเป็นคนส่งเพิ่นเนาะว่าซั่นกะ
โดย
คือภาษาบ้านเฮากะ
โดย
คือเพิ่นได้เงินได้คำมานี่บ่ยืนบ่หยังเนาะ
บ่
อืมอยู่นำกันอยู่กินนำกันก็ได้โดนอยู่บ่เลยตอน
ได้ ได้สิบปลายปี
อืมได้ลูกได้เต้านำกันเรียบร้อย
ได้ลูกสามคน
โดยลูกสาวหาอยู่เรือนนำเจ้าบ่ปัจจุบันหรือว่าอยู่นำพ่อ
โดย อยู่นำแม่นี่ล่ะ
โดยพ่อน่ะบ่ได้ให้ลูกเพิ่น
บ่ บ่ได้ให้จักคน อยู่นำแม่เพิ่น
คือเพิ่นบ่อยากได้บ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นก็อยากได้แต่ว่าแม่บ่ให้
อา <laughs> ย้านแบบย้านเพิ่นเบิ่งแยงบ่ดีคือเราเนาะ
โดย
อืมก็อยากลมๆแหน่ทุกคนเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นเฮือนเจ้าเนาะมีเฮือนหลังเดียวนี่บ่
โดย มีหลังเดียวนี่แล้วนี่ก็เฮือนน้องเอาให้
เออ โดย
แต่ตัวเองก็บ่ได้มีเฮือนมีซานอยู่ดอก
โดย
มาเลิกกันกับลูกกับผัวก็ไปอยู่ดงอยู่ป่าเพื่อเป็นปี
อืม
ปีปลายเลยมาแล้วก็มาขออยู่ตุกอันนั้นน้ำเพิ่น
โดย
อยู่ตุกน้ำเพิ่นแล้วบัดนี้แหละน้องได้เฮือนหลังใหม่ให้แหละน้องเลยเอาเฮือนหลังนี้ให้อยู่บัดนี้
โดยก็เลยมีเฮือนอยู่เนาะ
โดย
ตะกี้น่ะไปอยู่ป่าแบบว่าป่านี่เป็นเดินของเฮานี่บ่หรือว่าแนวใด
บ่ไปเผาวัวเผาสวน
อืม
ไปรับจ้างเพิ่น
นอนแล้วก็นอนอาศัยนอนอยู่หันเลยเนาะ
โดย
อาศัยนอนกินอยู่หันลูกเต้าก็เอาไปนำบ่
เอาไปน้ำเบิด
อืมโดยโดยก็คือมาปัจจุบันนี้นะพร้อมแบบว่าอยากเปิดใจบ่
บ่ยังบ่พร้อม
ยังบ่พร้อมอยู่
โดย
อืมคือได้เลิกลากับเพิ่นนี้ได้จัก ได้จักปีได้จักเดือน
ได้ได้สองปีแล้ว
โดย แต่ว่ายังบ่พร้อมที่สิมีอ่า รับคนมาเคียงข้างว่าซั่นซะเนาะยังบ่ยังบ่พร้อม
ยังบ่พร้อม
อืมเป็นแนวใดคือบ่อยากได้คนมาเคียงข้าง
จังเลยตัวเองก็ยังบ่มีเนาะทุกข์ยากปากหมองไปนี่แหละ
อืม
เรือนชานบ้านช่องก็บ่มีอยู่อยู่ที่ดินที่ดอนก็ขออยู่นำเพิ่นน่ะนะมันบ่มีของตัวเองนั่นแหละ
อืมโดย คือฐานะครอบครัวนี่ทุกข์ยากเลยเนาะ
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลานี่คือบ่มีเลยบ่
บ่มี
คืออันไร่นาตะกร้าก็บ่ได้มีเป็นของตัวเอง
บ่บ่มี
เออ
มีแต่ขออยู่ขอเฮ็ดนำเพิ่นน่ะนะแล้วก็ขอกินนำเพิ่น
โดยก็คือ อ่ะมาในคลิปนี้ก็อยากอ่าขอความช่วยเหลือเนาะ
โดย
อืมคือแบบว่าเจ้านี่ขาดสะขาดหยังแน่แบบ หลักๆนี่นะสิ่งที่จำเป็น กับเราที่สุดในตอนนี้นะ
สิ่งที่จำเป็นแฮงก็คือแบบว่าคือฝ่ายขาดฝ่ายนั่นก็คือข้าว
อืมข้าว
โดย
ข้าวสารเนาะแล้วก็แนวอยู่แนวกินพอได้อยู่บ่
ก็แนวอยู่แนวกินก็กินกับหน่อไม้เป็นหลัก
อืมตัวที่หาได้อะเนาะ
โดย
หาเองเนาะวะ
หาเอง คือเป็นปูเป็นปลาเป็นชิ้นเป็นไก่ก็บ่ได้กินนำหมู่
อืม คืออันลูกเจ้านี่ได้จัก ได้จักปีละแต่ละคน
ผู้ใหญ่ก็ได้สิบแปดผู้อันที่สองก็สิบห้า ผู้ที่สามก็หาก็ห้าปี
อืมเลี้ยงคนเดียว
โดย
เพราะว่าเลิกกับเพิ่นนี่ก็สองปีเนาะ
โดย
โดย ก็คือแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดบ่
ไป แต่ว่าอันไปช่วงว่างไปเดือนพักนี่สามสี่มื้อแล้ว
อันไปเฮ็ดหยังหั้นน่ะเฮ็ดเวียกหยัง
ไปเผาฮ้านให้เพิ่น
โอ
เผาฮ้านเส้ริมสวย แล้วบัดนี้แหละเพิ่นไปกรุงเทพแล้วเพิ่นละให้หยุดก่อนเพิ่นว่าแล้วเพิ่นมาพู้นจึงได้ไป
โดย โดย ไปเผาถ่านนี่นะเพิ่นให้เป็นมื้อบ่
เดือนละล้าน
อืมเดือนละล้านบ่ฮอดสองพันจำเนาะ
โดย
พันกว่าบาทหนึ่งเพราะว่าพันหนึ่งก็หกแสนปลายเลย แล้วก็เฮ็ดไปว่าซั่นซะเนาะบ่มี บ่มีทางเลือกเนาะคือลูกเต้าอย่างนี้บ่ได้ไปไทยไปหยังบ่
บ่ บ่ได้ไป
อืม โดยยังบ่เคยไปจักเทื่อไผกะ
ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
แบบคือเจ้านี่บ่อยากส่งเพิ่นไปบ่หรือว่าจั่งใด
อยากส่งแต่เราบ่มีทุนให้เพิ่น
อ๋อ
บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ให้เพิ่น
โดย
อีกอย่างก็เราบ่มีญาติพี่น้องอยู่พุ่นก็บ่กล้าส่งไปแน่
อืม โดยโดยค่ะ คันว่าแล้วเลือกบ่ได้ก็สมมุติว่าบ่มีคนหาเนาะเฮาหานี่ก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกิน
โดย
ถ้าว่ามีคนอยากเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ให้ลูกสาวนี่ก็สิให้เพิ่นไปอยู่บ่
บ่ยังบ่มีพี่น้องอยู่พุ่น
เออยังบ่กล้าเสี่ยงเนาะ
ก็บ่กล้าให้ไป โดย
ลูกเต้านี่ทันได้ได้ครอบครัวบ่
หาก็ได้ครอบครัวผู้หนึ่งก็ปะกันแล้ว
อืม ปะ
โดย
อืม คือ <laughs> อ่าลูกเพิ่นก็บ่อยู่เนาะอยู่แต่แม่เพิ่นอะไรทุกคนก็เลย
โดย โดย
บ่ได้สอบถามเพิ่นอะ คือมาหลักๆมื้อนี้ก็เพิ่นก็อยากขอความช่วยเหลือว่าซั่นซะ อ่าขาดนี่แหละ
โดย
ขาดน้ำเนาะขาดน้ำขาดข้าวแบบซี้นะทุกคน
อาบน้ำ โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลานี่แหละขาดหม้อขาดแหงเนาะ
โดย
นาก็บ่มี
โดย
อืมไปรับจ้างรับบายก็พักมาก็สี่มื้อแล้วบ่
พักสี่มื้อแล้ว
<laughs> โดย หลังจากที่ว่าแบบอ่าเฮ็ดแต่เวียกเดียวนะบ่หรือว่ามีแนวอื่นอีก
เอาก็บ่ได้มีแนวอื่นเลยแบบว่าไปเลยคันลูกค้าเข้าร้านก็เพิ่นให้ล้างหัวให้ก็ล้างล้างหัวให้เพิ่นเพราะว่าเป็นแต่อย่างเดียวนั้นอย่างอื่นก็บ่เป็นนะ
อืม โดย คันว่าร้านเพิ่นปิดนี่ก็คืออยู่เรือนละล่ะบ่หรือว่าไปหาแนวอื่นเสริมอีก
โดย ก็ไปหาอย่างอื่นไปเก็บผักหางหน่อไม้ละมา
อืม
ทำมาขาย
โดยโดย
นี่ก็หาก็มา
<laughs>
ลูกออกไปโคกแต่เช้าผู้หาก็มาฮอด
อืมโดย ถ้าอัน ถ้าเป็นไปได้นี่สาวเปียงอยากให้อันเพิ่นเปิดใจเนาะแต่ว่าเพิ่นว่ายังบ่พร้อมเพิ่นว่า คือเปิดใจนี่ก็เฮาก็ มันก็มีเด้คนที่รับเฮาได้เด้
ยังรับบ่ได้กับการเปิดใจเพราะว่าบ่พอ
อืม โดยเป็นอันเจ็บมาหลายแล้วก็แบบ
โดยแบบ
ยังหลาบอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ยังคิดเห็นอดีตเก่า เลยบ่กล้าเปิดใจ
เออ <laughs> คิดง้อบ่
โดยย้านเอามาก็ย้านมันเป็นอีกคือผู้เก่าหรือแบบมันสิกว่าเก่าก็บ่ฮู้นะก็เลยบ่กล้าเปิด
อืม โอ้ สิอยู่ไปเรื่อยๆอย่างยังบ่ฮู้มื้อใดสิเปิดบางทีก็บ่ได้เปิดเลย
โดย
<laughs> บ่เหงาบ่ซะ
พ่ออยู่กับลูกกับเต้าไปแบบนี้ก็มีความสุขนะ
อืม
ก็บ่เหงาปานใด
<laughs> ยันว่า ยันว่าอยากอ่าเหงาเนาะอยากหาคนโอ้คนลมแบบสิ ยังบ่คิดอยู่
บ่ยังบ่คิด
แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็สิแหละเนาะอยู่เรือนแล้วก็อยู่
โดย
อ่าเล่นกับหมู่เรือนใกล้เนาะ
โดยก็ไปหาเลาะลิ้นในเรือนใกล้นี้ออกมาลางมื้อก็พากันชวนกันไปโคกไปป่าพุ้น
อืม โดย อืม
ไปหาอยู่หากินเก็บผักหาหน่อไม้มาค้ำมาขาย
โดยทางเรือนทางซ่านนี่มีรถอิหยังอยู่บ่
บ่มีหยัง
รถไถรถหยัง
บ่มีหยังจักอย่าง
บ่มีจักอย่างเลย
โดย
อืม เรือนแม้แต่เรือนตัวนี้ก็บ่แม่นเรือนกัน
อันนี้ก็คือ
ของตนเองว่าซั่นซะเนาะ
บ่บ่แม่นเรือนของตัวเองแต่ว่าเรือน
เออ
น้องสาวเอาให้
โดยเพิ่น
กันด้วยว่าของตัวเองก็บ่มี
อืมโดยโดย
พื้นไผน้ำในก็ยังขอกินขอใช้น้ำหมู่
อืม
ยังบ่มีหยัง
โดย ขอต่อนำเพิ่นเนาะ
โดย
อันนั้นเป็นเรือนของน้องสาวบ่
เพื่อนน้องสาวนั้น
โดย คืออาศัยแต่ละมื้อนี่ก็อาศัยกินนำหมู่เนาะ
โดย
แล้วคือแบบว่ามีคนมาช่วยเหลือหลายอยู่บ่ซะ
มี
อืม
ทางทีมงานเขาบ่าวต้าบ่าวเวียดแล้วก็ ทีมงานเขาอั่นบ่าวเตียงทองแล้วก็บ่าวไอ้สาวพี่สังเนี่ย
อืม
ลืมชื่อเพิ่นเลย
สาวมุกดาบ่
สาวมุกดาสาวบุญสาวอันนี้แหละ
เออแสดงว่าอันคนเขาถึงก็หลายอยู่เนาะ
โดย
อืมเพราะว่าเพิ่นก็ทุกข์ยากอีหลีทุกคนเลย
โดย
เออถ้าช่วยเหลือก็คือแบบว่า เพิ่นก็บ่ได้ตั๋วนะแม่นความจริงเพราะว่าสาวเปลี่ยนก็มาเห็นก็เฮือนเพิ่นก็สิแหละเนาะ
โดย
เออบ่ได้มีหยังเพิ่นว่า ไร่นาตะกร้านี่ก็บ่มี
บ่มี
คือแบบหาเงินได้นี่ก็ซื้อข้าวกินเนาะ
ซื้อข้าวกินหาหาเงินมาก็ไปซื้อได้ตอนตอนแลงเราก็ไปซื้อตอนแลง
อืม เออ
ได้ตอนเช้าไปซื้อตอนเช้าหาเงินหาคำ
เลย อืม ขาดเบิดซุสิ่งซุอย่างนะว่าอะไรก็เนาะ
โดย
ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากช่วยก็ ช่วยหยังก็ได้ทุกคนเลยอะคนละเล็กคนละน้อยหั้นแหละ
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาอาหารการกินแหละเนาะพอได้แบ่งเบาอัน
โดย
บรรเทาชีวิตว่าซั่นซะอยู่ไปวันๆเนาะ
โดย
<laughs> คือเจ้าหาอันเคยแบบ อยู่กับคนเก่านะพากันเคยไปไทยไปหยังบ่พากันไปบ่
บ่ บ่เคยไป
บ่เคยไปอยู่แต่ในบ้านนี่
อยู่กับนำบ้าน หารับจ้างทำงานแถวบ้านนี้
อืม อืม คือเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันนี่บ่กับเจ้านะ
คนละบ้าน
โดยคือเจ้านี่บ้านบ้านเจ้าเองบ่ตัวนี้
โดย
เออยันว่าย้ายมานั่นนี่บ่แม่นเนาะ
แต่กี้แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็อยู่ดงบางงี้แล้วเพิ่นพาออกมาตั้งแต่ข้อยยังบ่จักทีบน้อย
อืม
แล้วใหญ่มาก็เห็นบ้านนั่นนี่โลด
เออโดยโดยถ้าพ่อถ้าแม่ยังอยู่บ่ซุมื้อ
พ่อหั้นเสียแล้ว
โดย
ได้เสียได้สิบปลายปีแล้วยังเท่ากับแม่
อืม แม่นี่อยู่นำน้องบ่หรือว่าอยู่นำไผ
อยู่นำน้องสาว
โดยแล้วน้องสาวก็ค่อนข้างว่ามีกว่าเจ้าแน่เนาะ
โดย
โดยเพิ่นแบบเพิ่นมีอาชีพบ่นะ
ก็บ่ได้มีอาชีพแต่ว่าเพิ่นก็มีผู้ซอกผู้หาหั้นนะ
อืมมีมีผัว
โดย
โอ
ผัวและน้องสาวหล้าหั้นยังบ่มีผัว
้ โดยก็คือมีเลยแบบว่าเพิ่นมีผัวแล้วผัวเพิ่นอ่ะเป็นผู้นำเนาะ
โดย
เออแบบว่าไปไปสอบโน่นนี่นั่นอะไรเนาะเพื่อว่าให้ครอบครัวนี่มีอยู่มีกินเนาะ
โดย โดย
อืมแต่ทางเอื้อยนี่ครอบครัวเพิ่นนี่บ่เป็นแบบนั้นบ่ได้สมบูรณ์แบบนั้นเนาะ
โดย
ก็คือบ่ได้แบบว่าบ่คิดอยากสร้างอยากสาอะไรทุกคน มันก็เลยแบบว่าแตกต่างกันแบบนี้เนาะ
โดย
ว่าทางเอื้อยผัดบ่มีทางน้องผัดพอได้อยู่พอได้กินว่าซั่นซะ
โดย
อืม <laughs> โดยโดยโอเคเนาะทางสาวบุญเปียงก็สิได้จบคลิปไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเรื่องรายละเอียดเราก็ได้โอ้ได้ร่วมกันแล้วเพิ่นก็อยากออกมาขอความช่วยเหลืออะไรทุกคนเลยเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่มีหยังเพิ่นว่า
โดย
โดยเป็นไปได้ก็ยินดีเนาะที่ว่าถ้าว่าเพิ่นช่วยมาเนาะ
โดย
อืม
ยินดีหมด
โดย
ช่วยอิหยังก็บ่ได้ติบ่ได้ทาน ขอเพียงแต่ว่าเพิ่นช่วยมา
อืมโดยโดยคนละเล็กละน้อยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโอเคอันทางสาวบุญเปียงกับอันชื่ออะไรก็
หลาย
เออทางสาวบุญเปียงกับแม่แม่หลายเพิ่นเนาะก็สิได้ขอโตวจบคลิปไว้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
โดย สำบายดี
<laughs> โอเค ทุกคนอันนี้ก็เป็นเฮือนของอ่าแม่หลายเพิ่นเนาะเพิ่นก็อายุอ่าไล่ค่อนข้างว่าหลายแล้วทุกคนเลยอันนี้ก็คือเป็นเฮือนซานบ้านซองของเพิ่นเนาะเป็นเฮือนบ้านเป็นเฮือนของเพิ่นเองอันสิว่าตะกี้หาเป็นเฮือนของน้องเพิ่นเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นน่ะเอาให้ทุกคนเลยโดยก็เลยกลายมาเป็นเฮือนของเพิ่นเพิ่นนี่บ่มีหยังเลยทุกคนเลยข้าวปลาอาหารนี่ก็คืออ่ะได้ซื้อกินเนาะเพราะว่านาก็บ่มีอาศัยแบบขอกินน้ำพี่น้ำน้องคือไผนี่ก็ยังบ่มีเป็นของตัวเองอ่ะขอต่อน้ำเพิ่นเนาะทุกคนเลยโดยถ้าหากว่าไผที่เห็นคลิปนี้แล้วเนาะอยากช่วยเหลือทางแม่หลายเพิ่นก็ช่วยเหลือช่วยได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่ก็ทุกข์ยากอีหลีทุกคนเลยโดยข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีไผที่อ่ะอยากให้สาวเปียงเป็นสะพานบุญให้สาวเปียงก็ยินดีเด้อช่วยคนละเล็กละน้อยเนาะพอได้บรรเทาชีวิตทุกคนเลยโดยสำหรับคลิปนี้สาวเปียงก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ